ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์พร้อมด้วยบ่าวเขียดนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก แต่จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปขอโชคลาภอยู่ที่ อ่าจอมปลวก จอมปลวกแม่นางกวักเนาะหนุ่มอาร์มอ่ะสวัสดีครับหนุ่มอาร์ม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ หนุ่มอาร์มงวดงวดงวดที่แล้ว เขาว่าเด็ก
บ่ได้มา
งวดที่แล้วไม่ได้มาเลยเนาะแต่ว่างวดก่อนหนูมาอยู่
แม่น ก็มี เอฟ ซี เพิ่นบอกอยู่ว่า
พอทองแลมาอยู่อยู่ครับ
เอ้า พ่อทองแหล่
พ่อทองแหล่มาอยู่
ครับครับ
พ่อทองแหล่มาอยู่
แม่นแต่เฮาบ่ได้มา
เด็กพ่อทองแหล่เข่าต้นน่ะ
เอาพ่อทองแหล่เขาจะได้พ่อ
เข่าเข่าตัวไหนพ่อพ่อทองแหล่
เขาเลขธูป
อืม
โอ้
คันที่บรรยายมันก็หลายตัวอยู่ดอก
อืมอืม เข้าเลขทูบนะครับ ของพ่อทองแหล่ครับ
เรื่องไปต้นไปเว้ากับไผเจ้าเว้ากับ เอฟ ซีตอน
เอ้า
สวัสดีครับ
เออ
มามีแต่เดียวตัวเนาะ
แม่น
คุยเลยแล้ว
นอนหัว
ว่าใคร
นอนหัวตะ
ใครนี่เอง
นอนหัวจะตื่นบ่
เออนี่สวัสดีครับพ่อต่อย
เพิ่นเด้อ
เออ
ข้างหลังแนมหลังเด้อ
เออตอนอามตอนกลับมาเอาท่านได้เปิดกล้องเคี่ยไม่อยู่นี่ไหม
นี่แหละเห็นอยู่
อามอามได้เปิดกล้องอยู่มั้
เห็นอยู่
โอ้โหเขามาเคี่ยสั่นสั่นแง่งเลยบางนี่
เขาต้องแลหอยอย่างนี้นะ
ฮะ
อันนี้บ่ทันได้บอกไผเด้
ของดีของดี
เออเดี๋ยวเห็นมันเตะตาไหม
หืม
ผู้คุณหาร
ผู้คุณหารไหน
ฝัน
เออ
หล่นลงมาจากจากทึ่งๆมึงมึงคนนั่งไหม
อื
อันนี้นะก็เลยเป็นผามาเลย
ม
คล้ายๆไอ้ไอ้นั่นเนาะอีหยังก่อนที่เฮาอำลูกแป้งนะ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ่ได้เปิดกล่องให้นี่
ฮะ
ไอ้อีหยังรุ่นคนคนใหม่รุ่นคนใหม่รุ่นนี่
ฮะ
บ่หาตะหลายดอกพะนะ
เออ
อันอันว่าเนี่ย เต้ามาเป็นบาทเต็มบาทอยู่มือนั่นก็ยังเรียนกันอยู่
เออเออ
นอน
พานอน
บอกคือใดอันเอาคือเป็นลูกคือตัวลูกเนาะ
นี่ จักเป็นธรรมชาติเด็ก
อืม
เดี๋ยวพอซอบแรกกับว่าเพิ่นว่าเอาอดีตไปนำเนี่ยล่ะเพิ่นมาเข้าฝัน
อืม
ก็เลยเอามาเอาอันเดียวบ่ต้องเอาผู้อื่นมันแย่งกัน
ได้มาจากผู้
บ่เก็ต
หาร
ครับอันนี้โดยตรงบ่ได้หยังบ่ได้สร้างบ่ได้หยังได้มาอีหลี
ยังบ่
ครับ
ปู่ขุนหาร แต่ว่าแม่นหยังพอต้องเรียบ่ฮู้ นี่นะครับเนาะ
เดี๋ยวหาไปฉายก่อนไปฉายไปฉายก่อน
เฮ้ยบ่ได้เอามาบ่ลูก เอาของแม่ก็ได้เนี่ย
นี่นะคะมากับทางช่องมาวินพอต้องแลนุ่มอามแล้วก็บ่าวเขียดมาหา
โอ้นั่นเพิ่นเอาไฟฉายไปห้อยไว้หั่นลืมลงมาอืม
เห็นบ่
เฮ้ย
ไว้เจ้า
นั่น
เป็นหนูบ่เสียงหนูบ่
เสียงหยัง
ฮะ
ฮะ
เป็นหยัง
บ่รู้คือกันเสียงหยังอยู่ในหั่น
เฮ้ยด้านนี้อีกเออ
กันยังไง
ดังดังดังอยู่อั่นในศาลนี่
เป็นหยัง
มันเป็นเสียงหนูที่เราเห็น
หนูบ่พอหนูแลนบ่
เออ
หนูเรียนมาอีกแล้ว
เออ
ระวังเด้อ
เลขหางประทัดนะ
ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
เก้าหกเจ็ดสี่สองเก้าหกเจ็ดสี่สองบ่แน่เด้อค่ะเลขของปู่ฤาษีกับนี่นะคะมาหาปู่กัดเหล็กนะ
เอา
อืม
ที่จริงแต่มาหาปู่เล็กเนี่ยกับเขาได้นี่เจ็ดแปด
อืม
เออเนาะ
คือคือมันเป็นเหล็กเหล็กข้อที่เราจะไปช่วงเหล็กนี่
อืม
เลขเลขของเขาเพิ่นไก่เขา
แมน
นั่นหก
อืม
ว่าเขา
แปดหนึ่ง
อืมหกแปดเนี่ย
เอาหนึ่งไปใส่หกเป็นเจ็ด
อ๋อ
เออแม่นอยู่
นะครับ ไปห้องที่เดี๋ยวเอาตูมมาไหวไปหมดกันเดี๋ยวเข้ากะเอาวิ่งไปผู้ไหวเด้อเดี๋ยวไปไปไปไหวมันเข้าห้อง
อ่า แม่นอ่ะ
พอเพิ่น
ไป
โอเค
เคยให้เขา
ขอของเก่าเนาะ
ขอ
อ่า
ของหมอจอมพวงดิ
บริวารเพิ่น
โอเค
ขอแม่แม่น้ำจอมปลวกแม่นางกวักโอเค
อืม
ค่ะมาหาปู่ฤาษีกัดเหล็กจ้ะ
โอเคนะครับไป ไปที่
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับจอมปลวกเจ้าแม่นางกวัก
ด้านโน้นก่อนนะครับ จอมปลวกเจ้าแม่นางกวักนะครับ
คือเสียงแต่นี่ห้องเนาะ
โอ้หนาคือคนเนาะอำ
โอ้ยคือครับนี่แหละ
โอ้ปลวกจะได้ยังก่อสร้างบ้านคือหกผู้หญิงครับ
อืม
โอ้ตก
ระวังตกเด้อระวังตกเด้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอเดี๋ยวอะไรนะพอนะ
แม่น
วันที่จะพอพอเขาได้อะไรก่อน
เดี๋ยวสิพามาขอหม้องนี้ละ
ประมาณเจ็ดแปดเลย
เจ็ดแปดมาที่พอมา
งวดที่แล้วพอต้องแลมาบ่
เพื่อเพื่อที่เขาทั้งหลังทั้งบนจอยหรือว่าเลขทูปที่ประจำบ่ได้ให้ท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี ของแม่คนเดิมเบิ่งย้อนหลังเนาะครับเนาะเขา
เออ
อืม
เขาครับ
ครับผม
คือท่านผู้ชมเพิ่นเม่นมาบอกอยู่
อืมนะครับท่านผู้ชม
อืมอ่ะ เอานะครับ เดี๋ยวว่าเตรียมนะครับเตรียมศาสตร์เตรียมธูปเทียนนะครับ
อืม
และสิ่งของเซ่นไหว้กราบไหว้ขอโชคลาภนำจอมปลวกเจ้าแม่นางกวัก แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องไปบอกกล่าวปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับ ไปจุดเทียนกราบไหว้เพิ่นนำนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
อ่ะ
สวัสดีครับ
เอฟซีทุก
เอฟซีทุกท่าน
ท่านผู้ชม
ท่านเลยนะครับ
สวัสดีช่องหนุ่มอาร์คนเดิมมาวิน Channel
ขอท่องแลรายงานตัวทุกคนทุกช่องครับ
ครับผม
ป้าต่อยคนมีเซนส์นะคะ
นะครับ มื้อนี้ท่านผู้ชม
มีส่องไฟบ่นี่
คือ เรามาที่ปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
ค่ะ
เพราะว่าคือ
ขออภัยครับ
งวดที่แล้วผมไม่ได้มาแต่พอต้องได้มา
อืม
แม่นขอต้องเรียนมา
เดินตัวใดก่อนพอ
นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาต
เลขทูป
ตั้งไฟเห็นหน่อยนะครับ
คือเลขประจำตัวเพิ่นนี่ที่เราพอต้องเจ็ดเก้าเจ็ดแปดมันสี่อะไรเรียกกันมาเนาะ
เห็นปะ
ครับผม
เงินแล้วก็
มันมันจ้ากันเนาะ
มืดปะจ้าปะ โอเควะ
ที่พ่อมักมาขอไหม
จำเลยที่คิดเกิด
เจ็ดแปด
ไม่ยังอีก
เขาบอกหูละ
สองตัว
สองตัวกับ
เจ็ดแปด
หกสอง อ่าออกหกสองหก สองหกหกสอง นะครับ วันนี้ท่านผู้ชม คือคืออ่ามาขอเนี่ยคือ ของวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี่เด้อ
ที่วิ่งเจ้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าวันนี้มาขอเพิ่นก็คือเลขเซียมซี่กับเลขถูกสองอย่างพ่อนะครับเบื้องหันตอนผมเข้ามากก็เห็น ต้นไม้สั้นนึกว่าที่แรกเป็นนกเด้
อืมแล้วซ่องหากับเว้ย
ต้องหากับบ่เห็นนะครับท่านผู้ชมนี่ได้ยินเสียงเหรอ เสียงกันเสียงนี่
เป็น แต่ว่าเสียงคล้ายๆชะนีเนาะอ่ะ
อืม
ชะนีห้องหาผัวเลยผัว ผัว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 
ดงนี้อย่าลืมเด้อว่ามีคนเคยเห็นลิงไงมาแล้ว
อืม
แต่ว่าเฮาบ่เคยเห็น
เอ้า
ตั้งแต่มาขอโชคขอลาภ
เอาตรงเด้อ ต่างๆเคยเคยไปขอเนาะ มีมีสารดอนปูตา ทางบ้านลำกวน
ที่เห็นมาแล้ว
ที่เห็นลิง
อืม
แล้วก็ทางหนองฮี่เที่ยวไปไทย
แม่น
ก็เห็นลิง
เป็นศาลใหม่เหมือน
เป็นศาลใหม่เห็นลิง
ป่าใหญ่ได้เหมือน
แต่ว่าหมองนี้เนี่ย หมองนี้ก็มีมีคนเห็นแล้วนะลิงนะ
มีคนเห็นแล้วแต่ว่าแต่ว่าเฮายังบ่ทันเห็น
เออเขายังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวบ่หูนะบ่แน่นะสักมืออาจจะเจอนะเขาว่าเบิ่งช่วงนะ นะครับมาขอแบบนี้ อย่างทางคุณอาตัว
บ่ค่อยอยากเลี้ยวออกไปไม่ยอมเห็น
มัน เสียตาไหม
นั่นเล่นกันเป็นอย่าง
อืมน่าจะไม่ดีอีกแบบนึงครับขึ้นอีกแบบนึงครับผู้ชม คือเอามาของที่มัน คือเอาตรงนะ เราเข้ามาอย่างเงี้ย
เอ้า
อืม
นี่ยังดำๆนี่
เนี่ย
เอา
ไอ้เขียนมา
เสืออีหยัง
เสียต้น
อย่าง
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ตกใจเบิด
นี่
โอเค
อืม
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ
หึสอง
คนบอกว่า
หาเทีย
ก็แก้วห้องหาเที่ย
เอามาที่แรกห้องตัวใด
หกเทีย
อันนี้ห้องหา
เบิ่งเบิ่งหันเที่ยวเขาแรงแรงบ่
อืม
ลูกแก่ห้องหกเทียอันนี้ห้องห้าบ่
ห้องหา
หกห้า กับหกห้ากับเก้าห้า
อืมหก
ตามนั้น
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
นี่เขียนห่วงนอนบ่
มาลูกเด้อ
บ่เป็นหยังก็ฮู้อยู่เข้าใจฮู้อยู่ว่าเสียใจน่ะ
อืม
ได้สองร้อยเศร้าเพราะได้ทอดได้เงินทอนขึ้น
อืม
ก็คือเขาหักค่าหักค่ามาจำ
เอาล่ะครับนั่นก็เอา
จากสองร้อยแปดสิบเก้าเหลือสองร้อยเศร้าเขาเขาขึ้นแค่สองร้อยเศร้า
ลงไปที่ใดมันดอกที่เหลือนั่น
ก็สองร้อยเศร้าเลย เนื้อหมูโลครึ่ง
อืม
มาแบ่งปันกินที่พอ เพราะเหตุ บ่เป็นหยัง ไม่ต้องเสียใจเด้อ
ลูกเครื่องเขาที่เธอได้กินแตะหมูพ่อได้กินบักม่วง
อืม
นี่ก็ไม่ได้กินเนาะ
แสดงว่าบ่เกินกันเพิ่นฮักบ่เกินกัน
ไม่เป็นขอบคุณครับ
เพราะว่าหนุ่มอามได้กินเนื้อหมู พอต้องได้กิน
บักม่วง คือเบาเขียดเพิ่นเห็นเพิ่นจังสี่เพิ่นเป็นคนมีน้ำใจครับอันนี้พอท้องแลบอกตรงๆเลยตั้งแต่รู้จักเพิ่นมานี่
อืม
เป็นคนมีน้ำใจเห็นเพิ่นจังซี่ล่ะ
อืม
แต่มีน้ำใจ
ครับ
อืมอันนี้บ่ได้ไปย่องเด้นี่เว้าคล้ายๆกับว่ามีน้ำใจอีหลี มีมือหนึ่งพอท้องแลสิเอ่อให้เพิ่นตักน้ำออกจากองค์
อ่า
เพิ่นว่าให้เอื้อนเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้เอื้อนเพิ่นผู้กองคือสารวัตรเนาะผู้กองกับสารวัตรอันไหนใหญ่
สารวัตร
เออมาที่นี่ที่แรกกับเข้าลืมไปแล้วล่ะแต่ธรรมดาเอาเอาตักไปตักไปพ่อคิดขึ้นได้สารวัตร
อืม อืม
ลุยเลย
อืม
น้ำเต็มเต็มๆเลย
อืม
ยกเทเลย
โอ้ยยกออกเท่เลย
อื้อนี่
มา
เนาะโอ้
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมากราบมาไหว้บอกกล่าวนะครับ
อาจารย์ออกใหม่นะ
กับอ่าจอมอ่าเขาเรียกว่าไง
จอมปลวกแม่นางกวัก
จอมปลวกแม่นางกวักนะครับ เดี๋ยวเรามาขอจบประหลาดเพิ่นนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ
ครับผม
ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อเออหลังจาก ผมก็เข้าใจเบ้าเกียรติครับเรื่องว่าเข้าใจเบ้าเกียรติอยู่
อืม
บ่เป็นหยังเดือนสองร้อยเศร้ากับบ่เป็นหยังเอาวินซื้อหมูมาเด้อของ
อืม
มาก็คือเงินจากไสกับเงินจากสาวตองเอาให้ละ
อืม
โลกเคิงอ่ะบ่ร้อยยี่สิบ
เพิ่น
โลกเคิง
เพิ่นว่าให้สาวตองบ่ได้ซอยจุ
อืม
แต่ว่าพอได้เงินคืนมาเพิ่นมาซอยจุเลย
อืม
ไปซื้อหมูมา
เดี๋ยวผมเรียบเรียบเขาพอท้องแรกเข้าใจผิดอยู่
โอเคอ่ะ
อืม
สาธุ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามาวินบอกคนก็เลย
สาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็กพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาอารักษ์เจ้าพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีและจอมปลวกแม่นางกวักมื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวิน Channel นุ่มบามคนเดิมพอต้องแลคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยเบ้าเกียรติก็ได้เดินทางมากสักการะกราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาภขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอได้โปรดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้บ่ว่าสิเป็นเจ้าป่าอ่าพระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณทุกอ่าดวงโปรดเมตตาสงสารให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำจอมปลวกแม่นางอ่าแม่นางกวักผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้สามโตตรงๆปังๆเด้อสาธุสาธุ
นะว่า
มันหันข่อยตื่นท้องข่อยห้อง
อืมหิวเขาวอ่ะ
ห้องห้อง
ตื่นเจ้าของ
เดี๋ยวจะถูกไป
มันหนูหรือ
สักการะบอกปู่ฤาษีก่อนนะ
หนูปะ
ล่ม
ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวผมจะได้ไปบอกกล่าวปู่ฤาษีด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับได้ยินเสียงว่าหัน
อืม
ข้างหลังบ่มีลมบ่มีลมมาบ่ครับมีลม
ฝนตกบ่มันคือแกงนี่เหรอ
สาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็กเอ็ดมื้อนี้ลูกหลานทีมงานมาขอโชคขอลาภ
ดังบ่ลงเลย งามเหลืองเหลืองเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 
ยังยัง
โอ้
เอ้าเป็นหยังอะ
น้ำ
โอ้ยนะ ระวังระวังเฮ็ดหยัง
โอ้ยตกใจหมดเลย
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
ระวังไหม เอายังยังไปมัน
เฮ้ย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 
ยัง
มามาวินเจ้า
เฮ้ย โอ้
เออ
ยัง
อิหยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวกำลังจุดธูปบอกกล่าวปู่ฤาษีกัดเหล็กโอ้ยอยู่ผู้เดียวบ่ได้แล้วโอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้โหมันนกคือมันหนูคือมันอะไรบ่นี่เฮ้ยอย่าเป็นหนูอ่ะ
มันแท้เลยตัวนี้ยังไงนะ
เอามันไปแล้วเด้ล่ะ
หนูตัวนั้น
มันขึ้นขึ้นลงลง
กลับมาอีกบ่
ตัวตัวที่เอาตัวตกตกใจมาตัวนั้น
แม่น
เออ
หรือเปล่า
มีแนวกิน
เขามา
โอ้ยสาธุ
บ่อยู่หั่น มันคือสิมาดูแท้
มีมีข้าวเปลือกมีหยังอยู่นำหมู่นั้นอยู่
หนูมีจักขา
เอ้าไปไปใหม่ตัววะ
เออ
บ่
ใหม่ทูบ
พอต้องเรียนใหม่อยู่เด้ล่ะ
แม่นไม่ตอนนี้ไหนพวกทูบเจ้าก็ได้
เจ้าไว้ใหม่ตัว
ปิดปิดเจี๊ยบกันนะ
เออขึ้น
โอ้โหบอกยางคือเลย
เออ
อืม
โอ้โหคืออีหลี
บ่ย้าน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 มันไหม้อีหลีเด้น่ะ
บ่แม่น นึกว่าไฟนึกว่าไฟบ่แม่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ดับได้อยี่ดอกเดี๋ยวดับได้อยี่ดอก
มันบ่ได้ไหม้
อืม
อ๋อควัน
นึกว่าไฟไหม้ตอธูปปลายธูปมันมันมันเบิ่งคือจังไปสะท้อนกับตอแหม
เนาะ
โอ
อ่า
้
แต่ว่าเป็นเป็นควนธูปเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้บอกยางคือ
แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ดิ
อืม
เอาเซียมซี่มาครับผมเดี๋ยวผมติด
อืม
เฮ้ยล่ะเต็มที่โอ้
จัดการไข่เน่าครับผม
คือหลังหลังจากทำพิธีเสร็จขอโชคลาภเสร็จหมอผมก็สิดับไฟสนิทนะครับเพราะว่าใบไม้แห้งไฟไหม้ป่า
นะครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวไม่ใช้
อืม ไม่ใช่แท้
โอเค นี่ก็ไฟมันเกี่ยงครับ
อืมเห็นหงบ่น่ะ
หมายแรกครับ ได้มาหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้า
หมายเลขห้า
ครับผมอ้าว
หมายเลขห้าเอ้า
เอ้าตรง
ตุ๊กแกห้อง
ตรงกับตุ๊กแกห้องเลย
ต้องกับตุ๊กแกห้อง
ตุ๊กแกห้องได้ห้าบ่
เนี่ย
หมายเลข
อ่าท่าน
ไม่ตุ๊กแกห้องครั้งแรกหกครั้งที่สองห้องห้า
ห้า
อ่า
อือเอาคันนี้เป็นหนึ่งเบิ้ง
เฮ้ย
มันงาไหม
ไม่หล่น
หนึ่งเอามั้ง
บ่เป็นหยังถือว่าหักไปในตัว
อยู่นี่มันเป็นสิหมายที่สองค่ะ
ครั้งที่สองได้มาหมายเลขสาม
สาม
หมายเลขสามครับหมายที่สอง
งามงาม
ห้าสาม
หามสาดิงาม
หือ
ห้าสาม
ห้าสาม
อืม
ห้าสาม
อืม
ทะเบียนรถมาวินเหรอ
นาน
อืมอืมบ่ทันออกได้ได้ทะเบียนมายังบ่ทันได้ออก
ครั้งที่สามครับ
หนึ่งมากเลย
เอาเออ
รวนพร้อมกันกับเสียง
โอ้ โอ้ยสิปังซะบ่อาม
เดี๋ยว
อยู่กลางดง
ห้าสามเจ็ด
นั่นเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ห้าห้าเจ็ดบ่
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะครับห้าสามหนึ่งห้าสามเจ็ด
สามเจ็ดหาสามหนึ่งบ่
ห้าสามเจ็ด
อามเสียงยังขึ้น
มันบังเว้งกว่าแม่งกังแม่งกังเว้นก็ก็เป็นจังซี่เด้ ดง
อืม
มันยอมไปเลยมันมันจะไปฟังไหน
ฟังฟังดีๆเด้อ
น้องว่าวะ
โอ้ยคือ
เสียงได้ยินเสียงบ่
ห้องอ้อมมาเลยแต่อาม
ได้ยินเสียงบ่
นั่น เสียงหนูเอียงคือห่วงหลายแต่อาม พูดน่ะ
นี่
ทางไหนเอาวิ่ง
เนี่ย
ฟังดิ
เสียงอีหยังควกควกอยู่บุ
เออ
ต้องชมเสียงมาทางอ้อมเลย
สาธุอีพ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทานลูกหลานมาขอหาโชคหาลาภไปอย่าตื่นอย่าทวง
นี่ไม่ต้องที่
มาขอกิน
เวลาขอเราจะเป็นสิล่ะ เอาวิ่งทางไหน
ทางด้านหลังเขาเนี่ย
ล่มมาก
ก็กล้าเลี้ยวไป
ก็มั่งขึ้น พอมีลมแล้ว
ให้ใช้ปะต่อยเจ้าจุดเรียงถูกเจ้าไว้ใส่นี่คือเป็นเรื่องจุด
ชุดแล้ว
นี่เบิ่งแล้วมันสิเบิดออกไป
เอาวิ่งไป
ในหนึ่งสี่
เอาสิท่ะไปเป็นรถดีกว่า
ผมฟ้าวนี่ไว้มัน
อ๋อมาใกล้สิเบิด
อันตรายเลย
ใกล้สิไหม้เบิดแล้ว
หนึ่งสี่กับตัวที่สามใหม่ลงมาเรื่อยๆแล้ว
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
นั่นห้าสี่
เอาเดี๋ยวบัดนี้หาหามาแล้วแน่นอน
ที่เก้าหก
ห้าหรือเก้า
อันนี้เสียงที่ที่ผมนับกันคือเสียงตุ๊กแกร้องนะครับร้องครบ
เฮ้ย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 
ยังยัง
นั่นนั่นนั่น
ไม่ยังอีกนี่
เขาเขียนเขา
โอ้โหขาวขาว
เขาเห็นไหม
เขา
เอาอีกอย่าง
พอต้องเลยเขาเขาต้นไม้ต้นนี้ เอ้ามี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 จอมปลวกอยู่นี่น้ำเฮ้ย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 
อย่างเจ็ด
ฮะ
เอาดีเอาดีเอาดี
ต้องเลย
เอาดีเสียงมันอ้อมไปได้เหมือน
เออ
เอาไม่ยังไม่ยังวะว่า
เออ
มันอ้อมอ้อมไม่เจ็ดเขา
จากเนี่ยออกจากจอมปลวกเนี่ยไปไปเขาต้นไม้นี่มันขาวแบบไปเลย
ว่าโดนเลยทำเสียงหลบ เอาเลย
อืม อืม
สงสัยกระท่อมทำใจมาก
อืม
เฮ็ดจด
โอ้มันมันห่วงคือจังเป็นกระท่อมทำใจเนี่ย
แม่นอยู่ ว้าวเจ้าก็ได้ข่อยยังสั่นเจ้ามักกระท่อมทำใจอยู่
นั่น
เอ้า
ใหม่เมื่อแล้วบ่น่ะใหม่เมื่อแล้ว
ไม่เพิ่นแล้ว
เออใหม่เมื่อแล้วใหม่เมื่อแล้วเลขธูป
โอเคเลย
โอเคโอเค
พาเพิ่นมาเบิ่งอย่าง
ไปท่านผู้ชมนะครับ
นะมาเบิ่ง
เขาว่าใกล้ทุกขนาดได้อาม
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูครับผมไปดูเลขธูปครับเราเดี๋ยว
นั่นเอ้ย
ชาวเบิ่งเลย
ไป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 
คือห้องแห้ง
ไปท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
มาหันนกกระเว้ามาหันนะ
แม่แตก
อ่ะ เดี๋ยวเฝ้าเบิ่งเลขธูปก่อนนะ
ยังคนลุก
นะครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องคนลุกไม่ต้อง เด็กมันเป็นสิ่งที่เสียงนกกระเว้ามันหันมาจากต้มผมคิดชอบเองทำทำใจเลยไหม
เออ
โอ้ย เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยยังอีก
บ่ขาดคำบ่ขาดคำ
งาไม่
บ่
งาไม่บ่
บ่เก็บไปเก็บ
หนึ่งสี่หกนะครับหนึ่งสี่หก
งาใหม่เลยเจ้า
ผมต้องเรียกก็ต้องเห็นเลข
อ่ะตามนั้นนะครับหนึ่งสี่หกนะครับ
นะครับ
เลขหนึ่งหกนี่นี่เบิ่งดีๆเด้ออยู่จอมปลวก
อืม
เห็นบ่นั่นเบิ่งดีๆนั่นน่ะเป็นเป็นรอยอยู่นั่นหาเทียมมันตรงกับเลขถูก
สี
อืม
นะครับได้ปะต้อยแล้วเขาเบิ่ง
บ่ต่อยบ่
เบิ่งเลขกัน
บ่ต้องได้ว่าเห็นเป็นหกหนึ่ง
อยู่เมืองไหน
หนึ่งหก
โอ้
เพราะล่างๆนี่
เอาเลขเลขหกต้นอาม อามเห็นบ่นี่
อืมมันเป็นห้อยเสาะหลองเนาะ
หนึ่งสี่หก
นี่นะครับท่านผู้ชมเลขหก
เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่
เอ้า อามนี่นี่เบิ่งเบิ่งนี่เป็นสามหกหนึ่งเลยเห็นบ่เขียดนี่
เป็นหยัง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้
นี่ ห้าสามหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เออแม่นอยู่
ตัวเลขห้าสามหกหนึ่ง
โอ้แม่นอยู่
แม่น ตามศาลต่างๆด้วยว่า
มีมีห้ามีสามมีหกมีหนึ่งแล้วก็ นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เอ้า อิหยังอ่ะ ฮะ
ฮะอยู่ไส
ใส่ล่ะ เฮ้ย โอ้ย ไปแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก็จะได้กราบลาปู่ฤาษีกัดเหล็กแล้วก็ จอมปลวกเจ้าแม่นางกวักไปแล้วนะครับ ก็ขอให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีปังๆ กับการมาขอโชคลาภวันนี้ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต่อยคนมีเซนต์พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็ช่องน้องใหม่ตอกแตก Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ